ครับคุณผู้ชมครับยังมีให้ติดตามในช่วงของ TMN News Update กันต่อครับ
สนับสนุนโดยทีม N High Speed Internet เร็ว แรง ไม่มีสะดุด ติดเน็ตดูเคเบิลฟรี
ที่ศูนย์การเรียนรู้อาเซียนในการดูแลของมูลนิธิ HHN เพื่อเด็กไทย ได้มีการจัดนิทรรศการ Project based Learning โดยมีผู้สนับสนุนโครงการการเรียนรู้อาเซียนนะครับเข้าร่วม อาทิผู้สนับสนุนมูลนิธิจากประเทศเนเธอร์แลนด์ อาจารย์กรวุฒิผู้แทนผู้อำนวยการกศนบางละมุง โดยมีคุณรัชดาชมจินดา ผู้อำนวยการมูลนิธิครับ คุณศิโรเมธอัครพงษ์พาณิชย์รองผู้อำนวยการนายพิรุณน้อยอิ่มใจ ผู้จัดการศูนย์การเรียนรู้อาเซียนขอให้การต้อนรับครับ ซึ่งในงานมีบรรดาผู้ปกครองนักเรียนข้ามชาติในศูนย์การเรียนรู้อาเซียนเข้าร่วมชมนิทรรศการ ผลงานนักเรียนข้ามชาติที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ ก่อนเริ่มชมนิทรรศการนายพิรุณน้อยอิ่มใจครับครูน้อยผู้จัดการศูนย์การเรียนรู้อาเซียน ได้กล่าวถึงที่มาและแนวคิดจากการจัดการเรียนการสอนแบบ Project based Learning ว่าเป็นรูปแบบการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มุ่งพัฒนาทักษะ 3 ด้านคือความคิดเชิงวิพากษ์การสื่อสารและการทำงานร่วมกันนะครับ โดยในวันนี้นะครับเป็นวันที่นักเรียนได้เสนอผลงานของนักเรียนที่เรียนเป็นเวลา 4 เดือนตั้งแต่สิงหาถึงพฤศจิกายน ประกอบด้วยห้องเรียนเด็กเล็กนำเสนอเรื่องชานมไข่มุก สาธิตการทำชานมไข่มุกสูตรพิเศษ AEC ห้องเรียนเด็กกลางนำเสนอเรื่องดิน และสาธิตการทำกระถางจากเครื่องดินเผานะครับ ห้องเรียนเด็กโตครับนำเสนอเรื่องพืช และสาธิตการทำน้ำหวานจากดอกไม้อัญชัน ภายหลังจากการเสนอโครงการผลงานของนักเรียน แขกผู้มีเกียรติและผู้ปกครองนั้นยังได้รับของที่ระลึกจากเด็กๆที่ทำอีกด้วยครับ
บางครั้งเด็กเตรียมความพร้อมนะคะ ซึ่งเด็กวัยนี้นะคะ ยังต้องดูแลใกล้ชิดจึงมีครูผู้ช่วยคอยดูแลด้วยนะคะเด็กๆคะปรบมือหนึ่งครั้ง
โอเค เรียนเลย This art about agriculture.
เรียนรู้การทำอาหารยังไงบ้างครับที่ชอบเล่าความรู้สึกให้ฟังหน่อย
ชอบทำอาหาร
ไม่เป็นไรไม่ต้องตื่นเต้นไม่เป็นไร
ชอบทำอาหารแล้วก็ดีใจค่ะ ได้ความรู้ด้วยค่ะ
แล้วทำให้เราเรียนรู้ยังไงบ้างอะครับการทำอาหารการทำที่เราชอบใช่ไหมทำอาหารที่เราชอบ อยากขอบคุณมูลนิธิหรือครูอะไรบ้างไหม
ขอบคุณ อยากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมูลนิธินะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ชุมชนวัดบุญ